มะกอกศอกพิฆาตปะทะรถถังระเบิดขวา ศึกหยุดโลกสถานบางแสน เตรียมตัวให้พร้อม นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่คือสงคราม มะกอกศอกพิฆาตจะโค่นตำนานรถถังระเบิดขวา เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและหัวใจ กริ๊งระฆังดังสนั่น เสียงเชียร์กระหึ่ม มะกอก มะกอก รถถัง รถถัง แฟนมวยทั่วโลกคลั่ง นี่คือศึกที่ทุกคนรอคอย รถถังพุ่งเข้าใส่ หมัดขวาอันตราย มะกอกหลบพ้น สวนด้วยศอกขวาเฉียดปลายคาง โอ้โห เสียงเชียร์ดังลั่น นี่มันเกมเร็ว รถถังไม่ยอม ฟันศอกสวนกลับเป็นชุด ทั้งคู่ยืนปะทะกันกลางเวที เหมือนนักรบโบราณ ไม่มีใครยอมใคร ดุดัน เร้าใจ รถถังเปลี่ยนแผน ทิ้งหมัดเป็นชุด หนึ่งถึงสอง ขวากระแทกท้อง โอ้ย มะกอกสะดุด ถอยไปหนึ่งก้าว แต่มะกอกกู้สมดุลกลับมาได้ สวนด้วยเข่า ปัก เสียงกระทบเนื้อดังสนั่น เหมือนระเบิด รถถังยิ้มเยาะ แววตาไม่หวั่น แฟนมวยต่างชาติร้อง Incredible คนไทยข้างเวทีลุกขึ้นทั้งแถว มันหยด มะกอกเริ่มปรับเกมยืนบิดลำตัว วนเวทีอย่างฉลาด รถถังพุ่งเข้าใส่ด้วยหมัดหนักแต่พลาด วืด มะกอกปัดหลบ แล้วตวัดศอกซ้ายเข้ากราม โป๊ก เลือดซึมที่มุมปากของรถถัง เป็นครั้งแรก แฟนมวยตกใจ ตำนานเลือดออกไม่น่าเชื่อ รถถังไม่หยุด เดินหน้าย้ำหมัด มะกอกหลบได้ทุกหมัด ความเร็วเหนือกว่าชัดเจน สุดยอด สนามเงียบไปชั่วขณะ ทุกคนลุ้นจนตัวโก่ง ไม่มีใครนั่งอีกต่อไป ทั้งคู่หอบหายใจแรง จากสามยกสุดโหด รถถังเริ่มใช้เข่า อัดเข้าช่องท้องมะกอกสี่ดอกติด โอ้ย มะกอกเซ กรรมการมองใกล้ คนดูลุ้นจนแทบหายใจไม่ออก แต่แล้วมะกอกฟื้นตัวเร็วเหมือนนักรบฟื้นจากดิน เขาสวนกลับด้วยศอกเฉียงใส่หน้าผากแรง เสียงแตกดังชัดเจน รถถังเซเล็กน้อย เสียงเชียร์โห่ร้องดังเหมือนคลื่นซัดฝั่ง ฮึกเหิม นี่คือพลังใจ พลังแห่งความเชื่อ กริ๊ง เสียงระฆังดัง พร้อมสายตาทุกคู่มองที่เวที ฝรั่งนักท่องเที่ยวชาวบ้านนักเรียนแม่ค้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียว ยกนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือบทพิสูจน์ใจ บทพิสูจน์ว่าใครจะยืนหยัดได้นานกว่ากัน ใครจะแกร่งกว่ากัน รถถังออกหมัดขวาเต็มแรง ตูม มะกอกถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วพุ่งเข้าใกล้ในจังหวะเดียว ศอกขวากลางวงหมัด เสียงกระแทกดังกึก รถถังล้มทั้งยืน โอ้ my god ทั้งสนามเงียบกริบ กรรมการเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สิบ รถถังแพ้ครั้งแรก ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ มะกอกคือผู้พิชิตตำนานวีรบุรุษคนใหม่ กรรมการเดินเข้ามาชูมือมะกอก เสียงโห่ร้องระเบิดทั้งสนามมวยบางแสน ไฟสปอตไลท์สาดลงมา มะกอกยกมือไหว้ทุกมุมเวที กรรมการคาดเข็มขัดแชมป์ระดับประเทศให้เขาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ด้วยความภูมิใจ นี่คือเกียรติยศ นี่คือศักดิ์ศรี และคืนนั้นมะกอกศอกพิฆาตได้กลายเป็นนักมวยในตำนาน ที่ทุกคนต้องจารึกไว้ว่าเขาเคยล้ม รถถังผู้ไร้พ่ายลงกลางเวทีบางแสน ด้วยเพียงหนึ่งศอกในยกที่ห้า ตำนานบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่คือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ฝันอยากจะเป็นแชมป์ เรื่องราวของความมุ่งมั่น ความพยายาม และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มะกอกศอกพิฆาตคือตัวอย่างของคนที่กล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะทำตามฝัน คุณเองก็ทำได้ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไร จงจำไว้ว่าหัวใจนักสู้จะนำพาคุณไปสู่ชัยชนะ จงลุกขึ้นสู้ จงคว้าฝันของคุณ อย่ารอช้า กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ บอกเราว่าคุณประทับใจอะไรในเรื่องราวของมะกอก และอย่าลืมติดตามข่าวสารวงการมวย และร่วมเชียร์นักมวยไทย ให้ก้องโลก เพราะพวกเราคือแฟนมวย พวกเราคือคนไทย